มาพบเขาเพชรละโอ้เขามาแล้ว ยอดแล้วบอกโอ้ โอ้จักโซ่นะสองโซ่ปลายเนาะ
โอ้บอกไม่เฮ้ย
อืมหมูพระหมูมัน พายบ่
คือเฮวนะ
ถือเหวบ่เออถือเหวก้อนนี่นะ
ฮะ โอ้ครับผู้ตัวตะกระแดง
ไปได้นี่พอได้ไป รัดเลข มาไปพร้อมมันนี่ มาก็จะไปเชื่อไปนั่น มาดับนะคุณเป็นเลี้ยงก้อนได้ มาใด ห่านพุ่น แล้วมาก้อนละ มานำทางขึ้นไป ตะเลงกะ มาหอดบน เฮาเว้เฮา บนเฮาสีเฮาป้าจะพันก่อน เฮานี่เฮานะ พุ่น มาที่เดิมพองลมวันนี้แหละ ฮะพองลม พองลมไม่ได้ไปมาเนี่ย มาทิศไหน ห้อยหมูนะ แต่เขามานี่เห็นเห็นห้อยหมูมันนี่นะ
เห็นบ่
ตัวเดียวนี่หัวมันนี่ ไปปุ๊บ
ไงบ่
นำทางสองชั่วปลาย นี่หัวมัน โอ้เขามาเก็บนี่หัวสีอานี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่จะได้เลือกสามโซ่เลยจ้ะ
อืม มากันวัน ขึ้นไม้ลำนี้นะ เล่นไม้แนมนะ เนี่ยกงนี่ เห็นแนมครับนี่ได้ คือไม้ลำนี่ไม้เนื้องนี่
ไงบ่
น้อยหนึ่ง ขึ้นไม้นี่ผู้หวงจักจึกผู้ ขึ้นผู้ ง่ายเติบหอยมัน ปานโลโลปลายเลย
ที่เรื่องหอยมัน
นี่หอยมันนี่
เออ
นี่นะนี่ นี่ขึ้นพี่ผู้ นี่ หอยมันนะ ผู้ขึ้นผู้
ลุ่มไม่เลย
อืมเป็นกันแนมนะหันแนมคักกว่านั้น หันมัวกระพับอีได้ในตามันได้แนมใด มันแนมคักหมานี่นะแนมนะ เล่นเละเป็นแนมในไม้นะโยอื่นก็ยาก เขาเล่นเพนเขาเล่นนั่นแนม หันหัน หัน กระพับแน่ในตานั้น ในตาเพิ่งกันบอกกระพับได้หัน หยุดหมาอยู่เมาได้หัน หันเห็นบ่ คักขนาดโลด
นั่นคือ
โอ้บ่คือเป็นนางคักได้คือเป็นนางนำ
คือเป็นทาสมันอย่าเบิ่งเนาะเพิ่น
มานะ โธ่ช่ำคนชาแล้วเนาะเขินปลาตัวเขินมานังนะหันหันหัน คักได้เขินไหน โอ้ มันกวะข้างนี้ละเขินนะ
อุ้มเลย
ตัวนี้ก็นังแนมมือหันพุกคูพระพลาบมันไหน ขี่ไม้คูพระพลาบมันอยู่ โอ้ อุ้มมันหกเดมอยู่ฮะอุ้มมาแล้วนี่เยอะ เห็นมันก็มีขึ้นนะ ขึ้นไปไล่ตัวปุ๊มามากับเลยเลยเนี่ย เออเนี่ยพู
ได้ป่ะ
ขึ้นไปกับโลดอันนี้นะ ก็ไม่ใหญ่ คือบ่นี่ไก่เนาะเออมาทันเนาะ
มีแล้ว
ไปได้ก็ไม่ใหญ่โลด เลี้ยงจากไม่ใหญ่ได้เป็นผู้นี้ได้
ไม่งั้นเอามาลายเนี่ย
ว่าแต่เชิงนั่นแหละ บ่โลดเชิงนั่นเนอ มาย่อพโลด ขึ้น พัดขึ้นนำได้เท่ากับรับอยู่กลาง
มันคือก่อนไหม
หน้าตัวจอชงเคยนานๆเคยลายนะสามเคยตั้งหลังนะ หลายเคยนะขึ้นตัวลายเคยนะ เห็นบอกเออนะเคยรูมขึ้นนะ
อะไรคือน้ำมันก่อนเนาะ
เออมันลายเส้น ขึ้นก็ง่ายลายเส้นนะนะ
มาทางนี้ครับ
มาเนี่ยพี่บ่ คือน้ำปะ น้ำก็พอ
เดี๋ยวละไปไป โอ้
โดนเลย
โอ้เพื่อนเลยล่ะล่ะ
ไม่สุดไรนะครับพูดละ
หูไปหู
เออ
ไปหู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หูโอ้ย
ไปเลย ไหลไปเลย
หูไหนไปละ
โอ้ย คุกอีทัด
เล่นบางใหญ่หนึ่งโลปลาย
เฮ้ยเฮ้ย
เออหู เอาโกลูดไปละ เน่กูนี่
นะห้อยยางมันก็ผู้
เออขึ้นเทิงเออขึ้นเทิง กูจะล้มดิ ขึ้นเทิงเพื่อขึ้นเนี่ย
อูดอูดย่อบ่จ้ะ
หืม
อูดย่อบ่
กูเนี่ยมันจะตายไปแล้วออกอ่ะ
บ่อูดอ้อได้เลยเลย
อืม มาเฮา ไปเอาไป
ใหญ่เติบแรงกัน
เอาไปเออง่ายเติบเลย
โลปลาย
เอาไป
เอาลงไปแล้วเรียกว่ารถหากะ
อืมขึ้นนิ้วนี่เลย โอ้ทะลุมาห้อยอยู่บ่ ผู้กูลงบ้าน
นี่เพื่อปืนมานำพร้อม ตกลงมานะ รอดลงมาแล้วก็มากายจุดคนคุยเลยพี่
อืม นี่ก็แนมไหน
พอจับคือแล้วบิดแอะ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 ขึ้นไปเงยขึ้นไปปั๊บเห็นแล้วกับจรอดแล้ว
มึงใช้ไปอยู่หันยังมี มีกวนยังกระดาบอยู่ถึงหัน เล่นนะ
มามาเฮาอยู่นี่บ่
นี่นะ
นี่เล่นก็ถือว่าบ่ได้หาตัวไม้อีกมื้อนี้ขึ้นก็ไม่ใหญ่ขึ้นบ่ได้ โอ้ย เล่น ใหญ่เติบโลปลายไปไหน โลห้าโลหกไปไหนเล่นไหน ไม่น้อยนะ แล้วก็ตามดงนี่ไป แต่หมูเคยดุดนะตามดง ตามเป็นโซงไง ดุดหากินเนี่ยตามกกวกกวกเป็นโซงนี่ด่วน เธอรู้จักมือใดมือบอดมันไหน
เชิญนะเริ่ม
เป็นเม่นนะ แกงมัน ครับอันนี้นะ
ตอนนี้
เอตรานไปนะเอตรานไม่ใช่พี่ตีมนะทำเงี้ยงอ่ะพี่
นี่ก็ยังทันห้างนะเหี่ยวใด
นี่มั้
วันมาท่านมาห้อยอยู่คนวันกะ เก้าพัด
มันอยู่ในรถแจ้งกันนี่
<laughs> จุ่มขอกระมานนะหมูหมูที่เหี่ยวเขา
เรื่องตามไปเออพัดรับหรอ
เออลังเตอร์ ลังเตอร์ นี่ตามทางรถนะ นี่นะก็ตามดงนะตัดทำนี่ เมียนต้องดูเราเทนี่นะเมียนนะ พลัดหาตามทางเบิ่งความทาง ที่ผมเคยกัน นี่เลย อ่านเด้โอ้ โอ้ครับรันเล็บไม่ได้ถือว่ามานก็เหาะตัวนึงนะ แต่หมูก็เฮานี่ เอาไปพันนี่ก็มาเนี่ยวันก็มาไปน้ำวันนะมาได้ ไปน้ำวันไหมล่ะ หาซ้อนรัดนี่เขาพามาเฮาคนเดียว นี่เราเลาะตามตรงนี้นะ เป็นสูงนี่สุกบกมันหาเลาะเบิ่งหมูกินมะกวกเลย ตามสูงนี่ เตือนกับ สีขาวมันนำมันนี่กะ เอาก็โละตามสูงมัน ปลาไปกระบุกนี่แหละ หมูก็ยังมากินแล้วมากระบุกเลย อืม ไม่ร้อนไหมล่ะ ปุ๊เป็นโดนนะ ไม่ลาบเฮากินนะเห็ดนกกระโตมานะเห็ดไก่นี่นะ มืดแล้ววันนี้กะวันนี้เขาก็ออดเซิร์ฟบอลนะมืดแล้ว บอลก็มืดแล้ว ก็จะได้กระเหาะตัวเดียวนึงไปกะมาไม่ได้ก็มา น้ำขึ้นโลหมูเขาบกต้นแล้วก็ เล่นตามทางกันโลดป่ะ
แล้ว หมูเขาได้
เออ
เขาได้หมูป่ะ
ได้หมูเลย สองเช้าป่าย อืมเล่นน้ำขึ้นหมูเข้าไปโลด โอ้มันนั่นทางเม็ดจะพอดโดน บักขนอนมาจักมาแม่แดงนี่
เอาเชื่อมือไปจ้ะ
ฮะ ส่วนมารับนกกันมาไปกินละ
ว่ายินเพื่อน้อยนึงไม่ได้โลด
ทางคนวันคนวีก็มาละ
งานชงนี่ล่ะ
ที่ที่มาสี่ขาน้อยเนี่ยนี่แป๊ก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 อยู่นี่
ว่าเนี่ยไปหายิ่งงูคนเป็นเพื่อน บ้านมาเลย เออว่าว่ากันลงทางก็นั่นก็ฟัด
นี่นะลาบบ่ทิศ
เออลาบ
ได้เพื่อเพื่อได้เพื่อนะมีเพื่อได้เพื่อ
อืม
เอ๊ะ
ควาดมา
อ๋อ
ได้เพื่อนในคนวัน
บ่ได้พี่ช่างได้แต่ลงป่ากับไปผ่านพัด เดี๋ยวจะตายมวยหาทั้งอ้อยพบเลย
อืม พัดกันมา
พัดลงเตอผู้
โอ้ประมาณหมูแลมื้อนี้ เอาในเบิ่งมื้ออื่นมันบ่ได้แล้ว
ปั่นป้อง
เนี่ยเลยได้ฝนตกเนาะมิลา ไปหาห้อยหมูก็บ่เห็น
โอ้หากินมื้อนี้น้อยเป็นคาดเม็ดเนาะผลเนาะ
เออหาครับ
ลึกกะลี
ฝนอย่าตกมื้อนี้ แต่มาตกตลอดฝน
ผลผลอันนี้โยมันพัดเม็ดมันก็อ้อแล้วหมู เออ โอ้
ต้นมาชง
ได้ที่ว่าได้เฮ็บ
ขาหมูเฮอล่ะ โอ้
อ้าว
โธ่ไม่ไปก็
เมื่อวันนี้วะ
เออขาหนึ่งโลดนะนี่
เมื่อวันนี้
นี่เลย
ฮะ
อืม
โอ้ยจะทุได้สามว่ายังเอาเอาอยู่
เด้อ
แล้วพุ่งมาล่ะ
เดี๋ยวผม
จามที่โตเฮาไหมฮัน
เดี๋ยวเฮามานี่
เยียบรถจักรชูเฮา
ขอบใจขอบใจเฮ้ย
ใจขอบใจ
เฮาไปล้างนี่
ขอบใจเด้อต้นเด้อ
เอาแหกันแล้วว่า
หามันแท้เด้อ
เอออย่างนั้นประเทศเนาะ
อืม โธ่
ตากระแรงหมูละวัน
อืมเพิ่นไม่ไป
นี่นะ
ฮะ
เพิ่นเด้อขาหนึ่งได้
ผ่านนั้นนะ
กินหมูได้ขอบขอบใจเด้
หมอ
บกก็บกตามเข้มทางก็ละ
อต้นเด้อ
เออ
เผื่อได้ขอบใจเผื่อได้
ทางขาขับป้าไม่ห้าวใหญ่นะ มันหมูลำบุญเว้นเท่านั้นนะ
หมูเป็นหมูอยู่
เออ
จึงไปมันก็มันกินแต่กลางคืนพู
พบมาแล้วมื้อแรงนี่บอง
ฮะ
พบมื้อแรงนี่บอง หมูนะ
ถืออยู่เฉยเลยจ้ะนี่ถือโดนมันพยายามมันนะ
โบกอันนี้ โบกเก่งกันถึงถ่ายเลยนี่
น้ำมันรุ่นนั้น
เออ
อ๋อเอาไม้ควางไว้นะ
แต่เชื่อ
ตัวนี้เดี๋ยวง้อเราตัวนี้นะ
ตัวใหญ่อะไรเนาะ
ย้อนล่ะ
โอ้มีง้อถึกมาเนาะ
ก็ยังย้ายไปพู มาที่นั่นยังย้ายว่ะ
หมูคือนั่นหมู
เนี่ย หมูดำได้ได้หมูได้
เนี่ยหนูอันนั้นเลย
เออเออจัดดอนโดดนะพี่เมน
แม่นหมูป่าบ่
หมูป้าคือเดียวเลย
เอาหนังมาก่อน
แห่เอาหนังเอาไปเลย
ได้ไปก็ได้ได้กิน
คือเป็นแห่มันเนี่ยอาจารย์
อืม
แห่มันแห่กลางเลยเออ ยังถ้าเราลุ้นเอาพัดจะนำไปป้าแล้วไปหาม
อืม
เหมือนตำลังของกะ หมดตำลังข้าวของกะ
เอาเอาหนังมันไปปิ้ง ทับจะมาคิดดิบ
ทำแม่แก้วนะ คุยหนังนี่โอ้คักได้ไหน
นี่วักบุรพาเฮาไปใช้บ่ได้กินบัดบัดนี้
นี่มาเป๊ะ
เขามานซี่ขาตัวมานขาเดียว
ๆอืม
กินกันเลย
เห็นบ่หมูกัน เฮ็ดกว่า
เออหมูขาเดียวเนาะเอาซ้ำนี่จังได้เฮามันไปบ่เป็นพุ่น
เขาท่านซี่ เขาท่านซี่ขาตัวท่านขาเดียวตอนนั้น
มันจังพอแล้วมันจังได้ <laughs> มันขาเดียว
ท่านขาเดียวเฮา
อืม
ขนาด กันบนลายขาให้เด้อเฮามันบ่ทันเลย
โอ้
อ่ะ ประมาณนะอ่ะ
มากินนะ
ไป
ยำน้ำเด้ออย่ายำแต่เหิงแล้วนะ
ประมาณนั่นแหละ
อืม
อือหือ
อืม
อืม
แม่นเล็กขาง
ไปเอาหมดหนังมันนะกินให้มันหมด
ขาง
อืม
มันนี่นะ
ชีสมันได้สะ
กินมันไปกิน ไอ้ส้ม
ปาดผมยำผมนะ ไอ้ชมไม่ได้ตีนไม่ได้ ไอ้ชมโลน
ไอ้ชมมันจะบอก บ่ต้องเฮ็ดเด้
เป็นยังเฮ็ดผมจะ
เอามามาชิ้นหมูนี่โอ้ ทีมงานทำมาแล้วมันนี่ มันคาเดียวคือบัตรจานพันวันเว้าแล้ว
บาดเส้นหนัง
มันคาเดียว
คาเดียวก็ต้นพวกใหญ่หนึ่งนี่ เป็นชั้นเป็นลืบนี่อาจารย์
มาลายขาหูเป็นเลย
มันแดงเฮ้ย
โยมาแต่มาในหมานทุกคนนะ คนใช่ปะมันขมือ ท่านอตะบอนตกละ
อย่าจมหนาเท่าไหวนะ
อืม
ไปเชื่อร้านเตียงนะเฮ้ยเฮ้ยเชื่อร้าน
วันยามมันจึงได้
เฮ้ละเว้ย
เฮ้ยล่ะย่ำมันทิศล่ะหาอยู่ล่ะ
แม่จริงนะมักลืมไหวเท่าไหร่
อืม นั่นแหละป้าเธอกันเนี่ย
ต้นใหญ่รีตอนนี้โอ้
อืม
ชุกแล้วกินดิบว่าหนังมันนะ
ชุกแล้วเพื่อไปกินนางดิบ สาเหตุในปิ้งปิ้งนาง มันนี่กินนางแฮนน่ะกิน
อืม กินได้
อืม
อะไรได้คอยนะเยอะเท่านั้นละหมูนะเยอะพอเลย
เลยเลยเอ็กินนะ
อยู่ที่นางแฮมนี่
โตมันนะ
อืม พอคาเด็กก็ปะท่านที่กินนะ
อืม
กินมันเทรด
ย้ายอื่นเขามาได้แขนขาหนึงแค่แน่
อืม
มามื้ออื่นว่าขอนะ
อืม
เออเขาเมื่อก็มาได้เขามาที่ไหน
อืม
จับ
อ่ะ ก็ตัว
อ๋อ
อืม
ตัวละโลโห
อ้าวดูมัน
เอา
อืม
ให้อ้อหนังมันมาคอยเป็นผู้แห่จะเป็นผู้ช่วย
อืมให้อ้อ
เชื่อนะมีดเลย
ฮะ
มีดจะทางไม่ต้องเร็วนะ
ช่องโดงได้อยู่แก๊สนั่นเด้
ยัง
ชมเอฟแซบเนอะเจ๊เด้อ
อืม
ไอชมมันเอฟแซบเอ็ดหมูเล่งนี่ได้แม่นได้หมูเช้าได้
เอ็ดห่อพร้อมแล้วนี่เทียบชมใน
หมูเช้าเราก็ไปกินเอ็ดห่อพร้อมใด เอ็ดกับ พาเรห่อ
เนาะมีดที่พูดไว้หน่อยที่
อืมแม่นละ
บ่มีพี่สั่งเนาะตึงมาโชดไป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  ไปเลยละมึงก็บอกว่าครบจีละตึงมา
วันนี้แหละจะได้อัน
น้อยน้อยเอาเถอะพระเอาเร็วนะ
จะได้แต่มาเพชรหมด
อ่ะ พอเหรอพักเขาดีเรื่องหนูนี่โคตรเลยโอ้
อันเวอร์
พี่เฮงหมด
อะไรล่ะ
อือฮึ
แล้วมันเปื่อยมันขี้เฮยยังไม่เปื่อย
ก็ย้ายย้ายแล้วก็คูดอ้อฟักไม้
อ่ะ เออของพัก นั่นไม่ได้ได้เราก็ได้คูดจีก่อนเราก็ย้าย
เอาเยอะเลย เดี๋ยวพูด ย้าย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 พี่ไป
มันพ่อยไม่เปื่อยมันคือไม่แดง ไม่แดงเด้อ
โคตรเลย
ให้มันมาคามเนาะเห็ดคักเห็ดเฮง อ่าให้มาคมเดี๋ยวเลย โอ้ยงอเดี๋ยวไปก้านได้บ่ได้นี่มับนะกะ
มันขามกับแก้นมัน เห็นเห็นคัก
น้อยแล้วมีแกนไหมมาคาม
นี่ล่ะแกนดับปีปี
มีใหญ่ดีดอมีมีแล้วแกนมัน
เออ คนมาขามเพิ่งกระเตนโอ้แกนมันง่าย
นี่อะไรเจ้
เริ่มมันแล้วได้หมูเลยยามนี้นะคะนี่น้ำมัน
อ๋อ
เออมันเลย
แล้วอ่ะ เริ่มแซ่บแล้วได้
มันกินเป็นต้นเต็กหมูนะ
เหมาะ
มันนะ
เอาไม้ผามันเนาะ
อืม ลำบากนะยาเจ็บก่อนเลย
อือ
อ่ะ
ซีนมันตัวนี้ อือหือ ซีน
ปิดปั๊บ
อืม
อืม เรียนนี่เหรอวะเป็นตะบึกนี่นี่เราหนังกระโปงพอดีพักพอได้จัดในซอยเด้อ
อืม อืม
เราก็พักซอยเดียวเลย
ไปสวยตอนน้อยๆ จะพัก
ลงไปอย่าไปคือเดียวเลย
อืม
จะไปทั้งหมดไปตัวเลย
เออเขาไปแล้วเขาไปการเลย
มา
ขึ้นทั้งหมดวะ
โย่เขาได้แล้ว
เออมีใจในเด้อแต่ละคนเด้อ
นะมีใจเด้อไปคืนอีกเจงล่ะ
ฟาดเลิกขาเดียวไม่ได้สารวัตรได้ขาเดียวได้
มีไปไม่คืนมีเห็นห้อยมัน
ขาเดียว
โอ้ฝนตกเนาะ
เนาะ แต่มานี่มีเห็นห้อยหมูจุ่มนี่หักเห็นมานี่
เห็นไม่โลดมูมูมาเฮ้ยยังเห็นเนาะ
โย อืมมาเฮ้อกับบัดเห็นแล้วก็
น่า
ขำหำโลดเห็นหมูแล้วกัน
มูมาเฮ้ยยังเห็นโลดเพราะกับมูมาเฮ้ยเห็นโลดห้อยไปง่ายยังสองเชาะโลด
บ่มันมันหาเขาอ้อจาน มันหาเขาอ้อ
มันตกตลอดเนาะมันมีออดตรงเงากันเว้ยหนาวนี่กูมีออดต้องหากินดอก
อืม <laughs>
ต้องนอนที่มุ้งดีกว่าเลย เดี๋ยวตกเป็นมือไม่คืน
มีสัญญาณครับมาโทรหาเดียวเฮ้ยกูเลยเนาะ
พี่เฮาเลยเด้อคนนี้พวกเพื่อนมาอ้อมเฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้ รัด
เฮาไปไปแจ็คทางอ้อนะเฮ้ยเนาะเอาไปเฮากกเรื่องเฮาไปข้างเฮานะเฮาไปแล้วไปแจ็คทางอ้อเรื่อยๆลายเอาแหละ
มัน มูลายป่ะมันกบกบกเป้งปังเป้งปังโธ่ชำมัง
เพ่งแท้กกอันนี้นี่มาแรงนี่นะกกทำกระพุ่งนี่นะ มียานทั้งนิดกูนี่นะเฮาไปหันแล้ว
เฮาไปนะพระทางพระท่านี้หรือพระทางพระเหนือนะ
พระเตอนี่
เออพระเตอแล้วแม่นแหละมันดีมีท่านความแล้วเนาะ
มันความไปเชื่อ
เอออยู่หันแล้ว
เหยียบห้อยรถจักรเขาเฮามันเฮ็ด ไปดึกจะได้ก็เป้งเป้งอะไรยังมีตัวความมัน
คำคำมันอ้ออีนะผู้โลด ดับลายโลด
ไปจากมาปิ้ง กินมัน
จากไหนต่อ
เอ๊ะทิศทะพักแล้วพักแล้วแล้วจาก
เออยันกินข้าวกินยาจะไป
เออปักพอยังไงกับ เขายาพอยังไง
ไปเลย
ไปโต้เป็นแจ้งไหมเอาไปมันนี่
แจ้งพี่เพี่าแจ้ง
อืม
แหมไปหานอนเขาได้ใจอะไร เฮ้ยไปหานอนเขา
ตื่นมาเมื่อยัง ยอมเลย
คนร้อยยักไว้
เบิ่ง
ชาวชาช่างลุย
เออขันส้ม
<laughs> ขันสมปู้สาวหัว เสียดายแล้วสาวหัวนะ
มีต่ำกว่าเศร้าแล้วครับวะ
ชมตอนเด้อนี่เด้อ
อืม คันเถิมได้นะอื่นให้ได้กินได้มื้ออื่นได้
เนี่ยได้กินได้
เออเฮาคันได้แล้วมื้ออื่นได้กินพร้อมได้
หาหาตัวใหม่ได้เนาะ
ว่ามันเป็นไหวเลยจังได้ผ้าเขา
ทำเชียงไรเฮ็ดนั่น เจ็ดชิบห่อเชียงไรเฮ็ด
หนาวมืด
นอนพระเดชประการมาไม่เมยชอดแจ้ง กำลังยังงอยนอนเมื่อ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 ล่ะ เมื่อเลยล่ะ โอ้ชมนี่เป็นเวลาอยู่ตัวไปได้เจ็ดสิบห่อโหกินมีเม็ดได้ชอดเมื่อโลดไม่นอนเลย
สุกละมาซอยกินกะ
คนมันนี่แต่คันอยู่คนมันจะคักนี่
หนังกรอบๆข้างนี้หนังกันนะ
คนไม่ได้นะพอดีครับ
แก้วก็ แก้วก็คนวันแปลงคักได้เสื้อมะนาวข้างใน
บีมันเขาไม่เฮอ
อืมได้บีก็เสื้อบีมคักเด้บีเสร็จ
มะนาวจะเป็นหมาก
คมๆนะแซ่บ
หนังกรอบ กรอบคักไปเลย
อืมนี่คือได้ ลงป้าแล้วนะ
โอ้ยปะเราแหละ นอนอยู่ดงมันเลย นอนร้อยนอนอยู่แล้ว
เช้าแบบแมววะ
เชื่อตามนะทิศ เฮ้ย
ไอ้เป๊กเป๊กอยู่ห้าห้าไป ก็ย้ายเถอะฮึ
นกกระ
อันนี้คืออันนี้ก็คือเถอะ นอนกระบองเถอะ
เยอะนะเสือมันเฮ้ย
ไม่มีฮะอ่ะ
นักอ่ะ
มันเอาสี่คนมันเข้ากัน พาไปกินหมูป่าต้น มาเฮอ
เออมันเวลา
ช่างกูช่างหมูดีก็ช่างกระตุกเลย ช่างกระตุกไม่ใช่ก็แว่เอาแว่
ท่านบุหันเพิ่นยังระว้าว พี่น้องมาไล่ให้หาตื้ม
น้องลาย ไปยังเลิกมีทางพึ่งอยู่
แต่ย่ำไม่เมื่อย่ำอืมทำมีนะเขา คนเฮามีมีมือล้มไปจนอันนั้นแล้ว
ลบไม่เลยเฮา
นี่ก็
ภูเขาภูเขาเปิกมา
ไม่ได้มือลุกลบไม่เลย
มันจบดีๆด้วยนะ
อืม
คือเกิดใหม่เด้อ ฝนตกไปอยู่
อืม